เอาละครับขอสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะตอนนี้ก็อยู่กับผมเต้เซนไฟเยอร์นะครับตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Minecraft ในเซิร์ฟแคสเซียในมินิเกมที่ชื่อว่า Lucky Block Wars นะฮะนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงทุบอย่าได้ monster นะเว้ยโอ้โหอะไรจะโชคดีขนาดนี้ครับไม่มีใครที่โชคดีขนาดนี้แล้วเกิดมาได้ Ender Pearl โอ้โห ไม่ได้เลยแบบว่าได้เปรียบมากเลย โอเคเดี๋ยวผมย้ายของแป๊บนะฮะ ชึบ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 คืบโอเคจะได้ monster พอขอร้องโอเค อันนี้อะไร เฮ้ยอะไรโอเคหมู โอเคผมไม่ต้องการ อันนี้แหละโอ้โห lucky sword lucky sword เอาหายเอาเดี๋ยวโอเคได้แล้วครับ lucky sword ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ lucky sword โอเคผมมีไม้อยู่เนาะไม่ต้องอะไรมากโอเคกิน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 เอาโอ้โหผ่าตัวเอง เฉยเลยนะฮะเฉยเลยนะครับ ไปตอนนี้มีผู้เล่นอยู่ประมาณ10คนนะฮะใช่ไหมน่าจะใช่นะครับ ไปละไปละไปละไม่อยู่ละ อยู่ทำไม ไม่อยู่แล้วครับ เดี๋ยวถ้าผมฆ่าหมูเอาเนื้อได้ไหมเนี่ยโอเคขอบคุณครับขอกินเนื้อหน่อยนะโอเคกินเข้าไปชึบโอเคเยี่ยมมาก ไปเลยแต่ มันถ้าตกลงไปนี่รู้เหลืองกันเลยทีเดียวครับผม มันยิ่งกว่ารู้เหลืองนะครับ ยิ่งก็ตกเหวอีก มิ <laughs> นิเกมนี้ <laughs> โอเค เอ้ยเราต่อมาได้เท่านี้ก็ดีเหลือเกินเอาเดี๋ยว ผมจำได้ว่าผมมี Ender Pearl Where is it มันอยู่ไหนเอ้า ผมหลงกดใช้หรือเปล่าวะ ก็ไม่นะ โอ้โอ้ผ่าตัวเองแล้วโอ้ my goodness โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้นี่ไง Ender Pearl ลืมเก็บมาโอ้โห my god โอ้ my god เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้โหมันเป็นความผิดของผมที่ผมลืมเก็บอะไรวะเนี้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว มีคนไปถึงตรงกลางยังครับบอกผมหน่อยสิ เดี๋ยวเราขอกินแป๊บแก๊ปปินนะฮะเอาไอ้นี่ยืนนิ่งเฉย ส่งพันครูให้เขาสักหน่อยครับ <laughs> ไปแล้วไปแล้วจ้า ชึบแบะมาตรงนี้เลย โอ้โหมีคนจะถึงแล้วโอเคปั๊มเลือด พร้อมสู้พร้อมสู้พร้อมบวกในทันทีเขาต่อมาเขาต่อกลับแล้วครับตอนนี้โอ้เริ่มเปิดมา ได้ของมาโอเคโอเคโอเคใส่เข้าไปครับตอนนี้ ชุดกงชุดเกาะนี่จัดมานะฮะเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีใครจะบวกไหมทางไหนบ้าง ว้ามาว้ามา เขาหน้ามืดตามัว ตอนหน้ามืดตามัวนี่แหละใช่เลยนะครับ ล่อก่อนได้เปรียบนะฮะ โอ้โหแล้วผมลงมาผมไม่มีทางขึ้นด้วยโอ้ยมาทางนี้ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ อยู่ข้างบนได้เปรียบนะครับ เราจะมองเห็นทุกทิศทางเอาแล้วธนูมันตกลงไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคโอเค โอ้โหอันนี้หมูโอเคตกใจหมด <laughs> ตกใจโอ้โห ไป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 ลุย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 โอ้โหมันยืนอยู่นี่เลย มันยืนไม่ซุ่มไม่ให้ซุ่มไม่ให้เสียงไม่ซุ่มไม่ให้เสียง ผมนี่ทุบเลย <laughs> ผมนี่ทุบเลยนะ ไหนไหนไหนโอ้โหมันจะมาทำไมกันเยอะวันนี้ ของตรงกลางมันเยอะนักเลยไงทำไมทุกคนถึงทุ่มเทมาตรงกลางกันเหลือเกินนะครับตอนนี้เหลือผู้เล่นอยู่โอ้โห3 คนอู้รวมกับผมด้วยนะครับโอเค นะอีกคนนึงเขาอยู่ไหนเขาน่าจะอยู่ตรงไกลๆนู้นนะครับที่ที่ไกลโพ้นอีกคนนึงผมเห็นอยู่แถวนี้นะ แถวนี้นะใกล้กับผมมากเลย นั่นๆๆเขาอยู่ในนั้นครับเดี๋ยวเราให้เขาต่อมานะฮะแล้วเราค่อยบวก นะครับมันจะเป็นแบบว่าสิ่งที่ยุติธรรมต่อเขามากนะครับ <laughs> ผมจะไม่ยิงเขาตกอู้มันรอดมันยิงผมก่อนแล้วไม่ได้ ยิงผมก่อนแล้ว เบนเอ้ยเอ้ยทิ้ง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 เดี๋ยวเราไปทิ้งซุปเห็ดเฉยเดี๋ยวชิบหายเลยครับ โอเคโอเคตั้งสติตั้งสติ กินซุปเห็ดเข้าไป แล้วโจมตีด้วยธนูได้ไหมสเต็งมีผลต่อธนูไหมครับเดี๋ยวเรามารู้กัน มารู้กัน มารู้กันโอ้โหมันไม่ตายโอเคเรียบร้อยครับ4 ดอกแล้ววะถึงตายแล้วผมกินสเต็งไปเพื่ออะไรเนี่ยกินซุปเห็ดไปเพื่ออะไรครับโอ้โหเซ็งมาก เปลืองฟรีๆเลยโอ้โห ไม่น่ากินเลย มันไม่น่ามีผลต่อธนูนะครับยาสเต็ง ไม่น่าเลยเราหรือมันมีผลวะโอ้เดี๋ยวจับคลิปอ่ะเอือ เรียบร้อยโอ้โหนี่ต้องเอาอีก เอาเลิกเอาชัยกันหรือยังไงวะเนี่ย โอ้โห ซุปเห็ดก็กินไปเสียดายมากโอ้ อ้อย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 อีกคนนึงเขาอยู่ไหน ว้ามาโอ้โหมันเดี๋ยวทำไมมันอยู่ใกล้ผมเหลือเกินเข็มทิศบอกว่า27บล็อก20บล็อกห่างออกไป ชิปหายแล้วครับชิปหายแล้ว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 โอ้ยเย้ชนะ เย้โอ้ยเกือบตายโอ้ชนะ yes yes yeah yeah นึกว่าจะแพ้ซะแล้วโอ้โหโอเคได้แบบได้อยู่ โอเคครับผมก็เป็นเรื่องสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ